ตอนนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้แทนสื่อมวลชนนะครับพี่ธงธงมกจกนั่นเองครับพี่ธงธงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ธงครับวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาร่วมออกรางวัลในครั้งนี้ครับ
พี่รู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นทั้งได้มาเป็นคณะกรรมการในการตรวจสอบความโปร่งใสของอุปกรณ์การออกรางวัล
อืม ครับ
งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะคะ
อืม
บอกเลยนะว่าวัสดุที่ใช้ในการตรวจสอบในการออกรางวัลทั้งหมดเนี่ยเป็นโปร่งใสจริงๆ
อืม
และมิสามารถทำอะไรได้เลย คุณจะซ่อนชิปซ่อนอะไรไม่ได้เลยเขาให้เราจับให้ลองทดลองทุกอย่าง
อืม อืม
รู้สึกเกิดความมั่นใจเลย และอยากจะบอกทุกคนว่ามั่นใจได้ค่ะว่านี่คือความโปร่งใสจริงๆ และที่สำคัญนะเพิ่งทราบ
ครับ
ว่าทุกงวด รางวัลเนี่ย1 ล้านฉบับจะมีคนถูก1ต่อ1คน
อืม
และมีทั้งหมด 80 ชุด
อืม
เพื่อแล้วเรากำลังจะเพิ่มอีก 27 ชุดที่เป็น3 plus อะไร
อืม
ใช่ไหมอีก 27 เป็น 107 เพราะฉะนั้น
อืม
107 คนจะถูกรางวัลที่ 1 ควรจะรีบซื้อ
อื ม
<laughs> และฉันก็มีโอกาสได้ถาม
ครับ
บอร์ดผู้บริหารนะว่าจริงๆแล้วที่ประชาชนที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เลขที่กองสลากให้มางวดนี้อะไร
อืม
ไม่มีนะคะ ขอย้ำตรงนี้นะคะ
อืม
เราไม่เคยมีเลข อะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ยินข่าวมาทั้งหมดคือมั่วนะ
อืม
โปร่งใสจริงๆคือที่นี่ค่ะกองสลากของเรา
โอเคครับพี่ธงครับขออีกหนึ่งคำถามนะฮะคือในฐานะที่พี่ธงก็เป็นตัวแทนสื่อมวลชนเหมือนเป็นตัวแทนประชาชนมาอยู่ในงานวันนี้เนี่ยพูดถึงประชาชนหน่อยความมั่นใจในการออกรางวัลสลากครั้งนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ พี่บอกเลยนะคะทุกคนมั่นใจได้เชื่อถือได้ค่ะเพราะว่าวัสดุเอ่ยแล้วก็การตรวจสอบเอ่ยเขาเชิญทุกคนทุกหน่วยงานทุกสาขามาเพื่อมาตรวจสอบและไม่ใช่มีประจำเหล่านี้เปลี่ยนเวร เวียนหน้ากันมาเพื่อมาตรวจสอบ หาที่ติไม่ได้เลยเขามีการล็อกกุญแจแน่นหนาก่อนจะออกหลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะ
อืม อืม
ล็อกกุญแจแน่นหนาที่จะตรวจสอบเพราะฉะนั้นโกงกันไม่ได้เลยค่ะนี่เชื่อถือได้จริงๆ
ครับผมแล้ววันนี้มีเตรียมตัวอะไรบ้างไหมครับซื้อบ้างหรือยังครับวันนี้ครับ
จัดหนักจัดเต็มทุกงวดอยู่แล้วค่ะ
<laughs> โอเคพี่ธงขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ